เอาแล้วครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีทุกท่านกันก่อนเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผมคนเดิมนะ โอเค เข้าเรื่องกันเลยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนนะครับปั๊ม rank นะในเกม Dead by Daylight นะครับผมโอเค ไปเริ่มกันเลยนะครับ อ่ะตัวโปรแกรมเราจะใช้ตัวนี้นะครับ XQDBD 1.4 นะครับผมเพิ่งอัปเดตไปวันที่ 30 เองนะครับยังใช้ได้เมื่อกี้ที่ผมก็ลองใช้มาแล้วก็ใช้ได้ปกติ นะครับ อ่ะตัวต่อมาก็จะเป็น ตัวหาโค้ดนั่นก็คือ Fiddler 4 นะครับ ส่วนในส่วนนี้ผมจะไม่สอนนะครับ เพราะว่าผมมีคลิปแยกสำหรับ Fiddler 4 ไว้ให้ดูก่อนอยู่แล้วสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ให้นะไปดูคลิปนี้ก่อน แล้วก็ติดตั้ง Setup Fiddler 4 ให้เสร็จสิ้นซะนะครับ เพื่อจะมาทำตาม คลิปนี้ได้อย่างสบายใจนะครับ โอเค ขั้นตอนที่1นะให้คุณโหลดโปรแกรมแล้วไปแตกไฟล์มาก่อนเลยนะครับ คุณก็จะได้หน้าตาตัวนี้มานะครับผม ในส่วนโปรแกรมโหลดได้จากที่ไหนใน Discord ในลิงก์ผมเลย เอ้ยในเซิร์ฟผมเลยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้ล่าง description นะครับ ผมแจกฟรีนะ นี่นะครับ เนี่ยกดเข้ามาแล้วก็เลื่อนๆดูนะเนี่ย ผมก็จะทำไว้เยอะเลยนะ หลายอันนะครับ แตกต่างกันจำแนกออกไปหลายคลิปนะ ประมาณนั้นแหละนะครับ ทีนี้นะคุณโหลดเสร็จคุณก็แตกไฟล์หน้าตาโปรแกรมมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับ แค่นี้แหละนะ อ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงมากครับ ก็ไปเริ่มกันเลยนะครับ โปรแกรมนี้ผมน่าจะเคยสอนไปแล้ว 2 ครั้งนะครับ แต่ว่ามีคน DB มาหาผมเนี่ยให้ผมสอนอีกนะครับ ว่าตอนนี้มัน ทำยังไงใช้ยังไงแล้วก็รันโค้ดยังไงเหมือนเดิมก็ได้ครับผม จะสอนให้นะฮะ จัดไปนะอ่ะ ขั้นตอนแรกนะครับผม ก็ในเมื่อคุณพร้อมสำหรับการทำปั๊ม rank แล้วให้คุณเปิด Fiddler ขึ้นมาครับ แล้วเช็คหน้าต่าง Auto Responder นะ ไม่ได้ติ๊กอะไรนะครับ ห้ามติ๊กอะไรเด็ดขาดนะ จะหาโค้ดมาทำ save inject หรือว่าปั๊ม rank ทำตามคลิปนี้อย่าติ๊กอะไรทั้งสิ้นนะครับ ให้ติ๊กแค่ 2 อันนี้นะ โอเคนะครับสำหรับย้ำอีกครั้งนะครับสำหรับผู้เล่นหรือว่าคนที่เข้ามาดูใหม่นะ ให้ไปดูคลิปนี้ก่อนนะครับ ถึงมาทำตามคลิปนี้ได้นะ โอเคนะ โอเคนะครับ ทีนี้เราก็เปิดเกมเลยนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่า rank ผมเนี่ยอยู่เท่าไหร่นะ วันนี้ผมจะมาปั๊ม rank Survivor ให้ดูนะครับ ผมจะมาปั๊ม rank Survivor ให้ดู ที่จริงแล้วมันปั๊มได้ทั้ง Survivor และ Killer นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมายกตัวอย่าง ให้ดูนะครับว่ามันทำยังไงเนาะ อ่ะ ระหว่างนี้ก็รอครับ อันนี้ผมก็ขอโฆษณาช่องผมสักนิดนึงนะ ID นี้ผมขายนะครับอยู่ที่ 499 นะครับ เป็น ID แฮก ทุกอย่างนะครับ แต่ว่าตัวละครเฉพาะ ที่เกมให้มานะครับ ไม่ได้มี DLC ทุกตัวนะ ใครสนใจก็ทัก DB ใน Discord ผมส่วนตัวได้เลย เพราะว่าผมทำขายเยอะนะครับ ไม่ได้มีแค่ ID นี้ ID เดียวเนาะ ครับผม ขั้นตอนแรกนะ ทุกคนนะ ให้ทุกคนเนี่ย เช็ค rank ตัวเองก่อนว่า rank เราเนี่ยอยู่ rank ไหน วันนี้ผม จะมาปั๊ม Survivor ให้ดู ผมก็ดู Survivor ก่อน ว่ามัน rank เท่าไหร่ เช็คก่อนประมาณนี้ ดูนะ อยู่ที่ rank 20นะครับ rank 20นะ ยังไม่ได้ ความคืบหน้าสักก้อนนะครับ โอเคนะ ทีนี้คุณก็กดย้อนกลับไปหน้าล็อบบี้นะ แล้วกลับไปที่ Figler นะครับ เพื่อจะไปเอาโค้ด ตามเดิมนะครับ step เดิมนะ กด Ctrl F นะ แล้วพิมพ์ config ลงไป Enter ครับ มันก็จะขึ้นเหลืองมาเลย ติดเหลืองข้างหน้าเลยนะ ตัวที่หาโค้ดจะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นนะ API v1 config ตัวนี้ตัวเดียวนะ นอกนี้นี่ไม่ใช่เลยนะ มั่วแล้วนะ ไม่ใช่แล้วนะครับ โอเคนะ ตัวนี้ตัวเดียวนะ โอเค เจอแล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะ ทีนี้ก็ไปที่แถบ Cookies ตรงนี้นะครับ ทีนี้เราก็ได้โค้ดมาแล้ว เห็นไหม โค้ดเรานะ ก๊อปยังไงนะโค้ด ก๊อปหลังสุดนะฮะ หน้าสุดหลังสุดไม่ขาดไม่เกินนะครับ นี่ โอ้ก๊อปยากอยู่นะตรงนี้ เอาใหม่ เนี่ยหลังเท่ากับนะ ถ้าได้เท่ากับมานี่พยายามเอาใหม่นะทำให้มันได้ เอาใหม่มา โอเค ได้แล้ว ทีนี้ก็กด Ctrl C นะครับ เพื่อ Copy เรียบร้อย Copy เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ไปที่โปรแกรมเรานะ คือตัวนี้แหละ แล้วนี้เราก็เปิดนะครับ ดับเบิลคลิกเปิดปกติ ถ้ามันมีปัญหาแนะนำให้ปิดแอนตี้ไวรัสก่อน แล้วค่อยโหลดมาทำใหม่นะครับ ในส่วนตรงนี้ให้กดเลข1นะครับ หรือจะกดเลข2ก็ได้ เพื่อจะวางบายพาสของเรานะครับ เลข1ก็คือมันจะทำอัตโนมัติให้เราเลย ถ้าเราก๊อปโค้ดมาแล้วนะครับ โอเค ผมจะ run เลข1เลยนะ เพื่อความรวดเร็วนะครับ ปุ๊บ ทีนี้มันก็จะขึ้นมาหน้าตานี้แล้วนะครับ คุ้นเคยนะครับ ใครที่ดูผมมาเนิ่นนานเขาจะ <laughs> คุ้นๆหน้าตานี้นะ <laughs> นะ ผมขออธิบายในส่วนของโปรแกรมตัวนี้ก่อนนะครับ ว่ามีฟังก์ชันอะไรนะ วันนี้ คู่เอกเลยก็คือปั๊มแรงนะครับ แต่ว่าในส่วนโปรแกรมเนี้ยมันทำได้อยู่ 3 อย่างนะครับ 1 ก็คือปั๊ม Blood Point สูงสุดก็คือ 1 ล้าน แล้วก็ปั๊มได้ทุกครั้งเรื่อยๆนะ ใช้หมดก็มาปั๊ม ใช้หมดก็มาปั๊มอะไรประมาณนี้นะครับ 2 ปั๊ม rank Survivor และ Killer จะเพิ่มหรือจะลดก็ได้ แล้วแต่สะดวกนะครับ ทำได้เลยนะ 3 ก็คือ ลดออร่าเซลล์ หยาดลุง Blood Point ตามที่เราต้องการนะครับลดเท่าไหร่ก็ได้ลบให้มันหายหมดเลยก็ได้ ได้หมดนะครับก็คือเมนูที่4นะครับเนี่ย เมนูที่1ก็คือดูข้อมูลของเราว่าเราเนี่ยมี Blood Point มีหยาดมีอะไรต่างๆเนี่ยเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับ2ก็ปั๊ม Blood Point ตามที่ผมเกริ่นไปแล้ว3ก็ rank 4ก็ลบนะครับประมาณนั้นแหละนะทีนี้ คลิปนี้คู่เอกของเราก็คือปั๊ม rank นะครับปั๊ม rank จะอยู่ที่เลข3นะครับถ้ากดเลข3แล้วกด enter เข้าไปนะ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ให้เราเลือกว่าเราจะปั๊ม Survivor หรือ Killer นะทุกคนก็ต้องอ่านออกอยู่แล้วแหละตรงเนี้ย ในหน้าผมจะมาปั๊ม Survivor ให้ดูนะครับผมจะปั๊มเป็น rank ที่15นะตอนนี้อยู่ที่20ผมจะลดให้มันเหลือ15นะโอเคนะทีนี้คุณเลือกได้แล้วว่าจะเอา Survivor หรือ Killer ให้คุณกดตามเลขนั่นแหละครับผมเอา Survivor ผมก็กดเลข1แล้วกด Enter ครั้งหนึ่ง นี่มันก็จะถามว่า ต้องการใส่ rank เท่าไหร่เราก็ใส่ไปตาม ที่เราต้องการครับ1ถึง20เท่านั้นนะครับไม่มี1ถึง100นะคนละเกมแล้วนะ1ถึง100มึงอะนะครับ ทีนี้เราก็ใส่ rank ที่เราต้องการลงไป สมมุติว่าคุณอยู่ rank 10คุณอยากขึ้นไป rank 20ก็ได้คุณก็ใส่20ไปเลยแล้วกด enter ไปเลยนะมันก็ รันขึ้นเลย นะครับ แต่ว่าผมอยู่20ผมจะลงไปอยู่15นะดูนะครับใส่15ลงไปแล้วกด enter ครั้งหนึ่งครับ ทีนี้รอสักพักแป๊บเดียวไม่นาน ดันเสร็จแล้วนะครับทีนี้ก็กด enter ครับเสร็จแล้วครับแค่นี้ ครับแค่นี้แหละเสร็จแล้วแล้วก็กดเลข5ออกโปรแกรมครับ ทีนี้เราก็ปิดทุกอย่างเข้าเกมใหม่นะครับเราไปดูกันว่า rank ของ Survivor ของเราเนี่ย มันจะอยู่ rank 15หรือเปล่า และระหว่างรอนะผมขอโปรโมทช่องผมหน่อยสักนิดนึงนะผมก็มีบริการนะครับขาย ID เกม Dead by Daylight นะครับ ID ผมทำให้ใหม่ๆเลยนะใครที่สนใจก็ DB มานะครับแล้วก็รายการปั๊มนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าปั๊ม ก็ใครสนใจก็อ่านรายละเอียดตรงนี้ได้เลยนะข้างล่างนะครับ ส่วนเครดิตเนี่ยผมมีเพียบอยู่แล้วนะเครดิตนะครับมีเพียบอยู่แล้วเนาะ อันนี้ก็อีกเกมหนึ่งก็คือเกม Grand Theft Auto V นะฮะผมก็รับปั๊มแค่เงินนะครับ GTA นะ ประมาณนี้นะครับผม โอเคไปดูในส่วนของ เกมกันต่อนะฮะ เราจะไปดูกันนะว่า มันลง15หรือเปล่า ถ้าผมพูดอะไรผิดไปหรือว่าพูดเร็วไปเนี่ย พยายามปรับความเข้าใจนะครับ <laughs> นะ ให้ กดข้ามเอ้ยไม่ใช่ข้ามสิกดกลับไปดูนะ เพราะว่าผมค่อนข้างจะพูดเร็วแล้วแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมพูดละเอียดนะ ใครที่กดข้ามไปก็แล้วแต่คุณนะ ไม่ฟังเองนะ อ่ะ เห็นไหม นะครับ เห็นไหมว่าตอนนั้นแรง20ตอนนี้แรง15แล้วนะ ครับ แค่นี้นะ ส่วนของคุณจะปั๊ม killer คุณก็ กดเลข2นะฮะแล้วก็เลือก killer แล้วก็ใส่ rank ตามที่ผมเกริ่นไปเลยนะ แค่นี้แล้ว rank คุณก็จะปรับ นะครับ ตามนี้แหละนะ โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างนะ ก็มีแค่นี้แหละนะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้แหละนะ ขอบคุณที่ติดตามยังกันอยู่นะ ใครที่ยังไม่กดติดตามก็กดให้หน่อยนะครับ อย่าเข้ามาดูเฉยๆ นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ